สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Chonlatee รีวิวนะครับ จะมารีวิวของที่ซื้อมาใช้เองนะครับ ดีไม่ดีบอกกันตามตรงนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องกันหน่อยนะครับ เป็นมือถือ OPPO Reno สิบ ห้า จี นะครับ ตัวนี้ กดสั่งมาจาก Lazada ของ Oppo เลย กล่องที่ได้มาก็เป็นกล่องบัลเริ่มเลยนะครับ ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับ โอเค แกะกล่องมาแล้วครับ ก็ข้างในมีหลายกล่องเลย แต่จะมีเป็นกล่องที่มีสองกล่องนะครับ ที่เอาไว้เป็นกันกระแทกเฉยๆนะครับ อ่ะ โอเค ของจริงๆจะมีอยู่สามกล่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ เป็นตัวเครื่องอยู่ในกล่องนี้นะครับ เป็น Reno สิบ ห้า จี นั่นเองนะครับ Reno สิบ ห้า จี เครื่องที่ถ่ายคลิปอยู่นี้ก็เป็น Reno ห้า นะครับ ใช้อยู่ใช้มาหลายปีแล้ว ได้เวลาต้องเปลี่ยนซะแล้วนะครับ เพราะ Reno ห้า ตอนนี้บางทีก็กล้องสั่น บางทีก็เครื่องร้อนนะครับ ใช้งานได้ไม่ต่อเนื่อง เอา เอาใหม่ๆสักเครื่องนึงนะครับ นี้ก็ส่งก็คงจะเป็นของขวัญมาจาก Oppo นะครับ อันล่างนี่มาเป็นเก้าอี้เลยนะจะใช่นะครับ ถ้าดูจากรูป ดูจากรูปทรง มาแกะดูครับ อ่า มาแกะดูกันครับว่าได้อะไรมานะน่าจะเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับโอเค ได้เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ มีฐานมาไหมเนี่ย ไม่มีนะ ไม่มีฐานมา เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยใส่แล้ว เดี๋ยวมาถ่ายรูปให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวใส่เดี๋ยวหาถ่านใส่ก่อน มาที่ตัวนี้กันมั่งนะฮะ ก็คงเป็นเก้าอี้พับนะครับนะโอเคนะ สำหรับของแถม ของแถมของ OPPO Reno สิบ ห้า จี นะครับ ที่ได้มา ตอนสั่งก็เห็นว่ามันเป็นกดเป็น pre-order นะครับ แต่ว่าก็ส่งมาแล้วนะครับ รอแค่สองวันเอง โอเค ตอนนี้ก็มาดูตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับ จะเป็น Oppo สิบ ห้า จี แล้วก็ตัวเครื่องจะที่สั่งไปจะเป็นสีฟ้าไอบูนะครับ สีฟ้าไอบู โอเค เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ ก็จะมีเคสใสแล้วก็เข็มจิ้มมาให้นะ เข็มจิ้มซิม เข็มเข็มจิ้มถาดซิมนะครับ ตัวเครื่อง โอ้โห สวยนะครับ ผมว่าผมใช้ Reno ห้า มาหลายปีแล้วนะครับ เห็นเครื่องรุ่นใหม่ๆอย่างนี้ก็ทุกทุกใจนะครับ ถูกใจต้องจัดซะหน่อยนะครับ สวยจริงๆนะครับ มือช่างจะเลอะนิดนึงนะครับ ทำงานพ่นสีมาเมื่อกี้พ่นสีตู้อยู่นะครับ แล้วก็มี แล้วก็จะมีหัวชาร์จนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวชาร์จ หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ หัวชาร์จ หกสิบเจ็ด วัตต์ กับสายชาร์จที่ให้มาก็เป็นไซส์ Type A to Type C นะครับ แล้วก็เครื่องนี้ไม่มีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลนะครับ กับการเปิดกล่อง Oppo Reno สิบ ห้า จี นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีของแถมอะไรบ้าง มีอะไรมาในกล่องนะครับ ส่วนรีวิวสเปคการใช้งานนะครับ ดูได้ตามช่องที่รีวิวโทรศัพท์โดยตรงนะครับ ผมมาแค่แกะกล่องให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าด้านในมีอะไรมาบ้างนะครับ ในการซื้อ Oppo Reno สิบ ห้า จี เครื่องใหม่นะครับ ส่วนตัวผมเองใช้ Reno ห้า อยู่นะครับ ใช้ Reno ห้า อยู่ Reno ห้า ก็เริ่มแย่แล้วนะครับ สภาพเริ่มแย่แล้ว ใช้งานได้อยู่นะฮะ แต่ก็หล่นบ้างอะไรบ้างนะครับ หลังๆนี่เริ่มเครื่องร้อนบ่อยนะครับ ก็ได้เวลาเปลี่ยนเป็น Reno สิบ แล้วนะครับ โอเค ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ